สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
สำบายดีบ่ครับ
สบายดีอยู่
บ่ได้มาหาคุณตาหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ทางช่องก็จะมาขอแนวทางจากคุณตานะครับเนาะเป็นสูตรคำนวณของตาได้ข่าวว่าเข้าอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้
ครับ
ใช้สถิติงวดที่ผ่านมางวดที่แล้วครับกลับหน้ามันนะคุณตา อืมด้านนี้นะครับเนาะ ก็เข้า เลขคุณตาก็มีอยู่สิบหางเนาะครับเนาะก็ง่ายๆครับสูตรของคุณตาก็เป็น เอาเลขที่ออกงวดที่ผ่านมาสองงวดติดต่อกันมา มาโยงใส่กันเนาะครับเนาะสำหรับสูตรสูตรร้อยปีของคุณตาเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเดินดีมาตลอดเนาะครับเนาะทางช่องก็บ่ได้เอามาเนาะมาลงเนาะครับเที่ยวก่อนเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาทางช่องบ่ได้มาติดต่อคุณตาเนาะครับเนาะ ก็ก็ถือว่าเข้าเนาะครับเข้าหนึ่งสองเนาะครับเนาะ เลขที่ออกศูนย์หนึ่งสองเลขล่างศูนย์หกเนาะครับเนาะก็เข้าหนึ่งสองเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้คุณตาก็ ให้ทางช่องเขียนเนาะครับเนาะบ่ว่าคุณตาเขียนสายตาบ่ดี คุณตาบอกทางช่องเขียนก็ง่ายๆนะครับเนาะสูตรของคุณตาก็โยงใส่กันเอาเลขที่ออกแล้วมาโยงใส่กัน ก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อบ่ให้งมงายเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งครับเนาะติดตัวมักตัวชอบจังซี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม สำหรับคุณตามักตัวใดครับในงวดนี้ ตัวที่ขีดไว้เนี่ยครับ
ครับ ชุ่มขีดไว้นะครับ
อืมตัวแดงๆเนาะครับเนาะ ตัวที่คุณตามาก็มีหกห้าเนาะครับเนาะ หกห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์สี่ แต่ว่าตัวที่ที่คุณตาบ่ขีดก็สามารถออกได้เนาะครับนี่ ออกได้คือกันเนาะ
ได้ ได้คือกันละ
มีโอกาสออก แต่ว่าก็มีหนึ่งสองติดมาอยู่ ต่อเนาะครับเนาะเมื่อกี้ที่มีสาย โทรศัพท์ของของคุณตาเขาเนาะครับเนาะ หลานโทรมาจากทางกรุงเทพท่านผู้ชม ครับตัวเน้นคุณตาก็เน้นหกห้าหนึ่งห้า หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะ
ศูนย์สี่ แม่นบ่
หกหนึ่งศูนย์สี่เนาะครับเนาะ
อืมศูนย์สี่
ขออภัย ศูนย์สี่หกหนึ่งแต่ว่าตัวอื่นก็ออกได้เนาะคุณตาเนาะ
ออกได้ตัวอื่นก็ได้
อ๋อ แปดศูนย์ห้าแปดห้าห้า ก็ให้ท่านผู้ชมชอบก็จังมักจังจัดเด้อครับเด้อ ติดตัวมักตัวชอบก็จังจัด สำหรับแนวทางก็คุณตาฝันบ่ครับงวดนี้
ฝันอยู่ฝันได้มันเป็นได้หกหกแบบ
โอ้
มันคือได้เป็นหกห้ากันเนี่ย
ฝันคุณตาฝันว่าได้หกหก แต่ว่าสูตรคำนวณของคุณตาก็มีหก หกห้า
มีหก ห้าหกห้า
หกห้าเนาะครับเนาะ ส่วนคุณตาฝันก็ได้หกหกเนาะครับเนาะ ก็เพิ่มเติมแนวทางของคุณตาฝันเนาะครับท่านผู้ชมฝันได้หกหกเนาะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณของคุณตามากนะครับเด้อที่ให้แนวทางทางช่องเฮา ครับขอบคุณครับคุณตา ครับท่านผู้ชมทางบ้านกะพิจารณาบังคับเด้อถือตัวมักตัวชอบกันยังจัดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะ